ก็ จากที่ครูท็อปนะคะ ได้เล่าแล้วว่า ตอนที่ เด็กๆได้ทำผลงาน HBLC เนี่ย ในบางครั้งเนี่ย คุณครูก็เหมือนจะตาบอดที่ว่า ไม่ได้เห็นเรื่องของการเรียนรู้ทั้งหมดของเด็กๆ แต่สิ่งที่คุณครูพอจะมีช่องทางในการมองเห็นการเรียนรู้ของเด็กก็คือ การที่เด็กส่งผลงานมาให้คุณครู ซึ่งการที่เด็กส่งผลงานมาให้คุณครูเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่จำกัดว่าเด็กส่งผลงานเข้าในห้องของตัวเอง เพราะฉะนั้น เด็กก็จะเห็นแค่ผลงานของตัวเอง คุณครูในห้องก็เห็นแค่เด็ก สามสิบ คนในห้องเรียน เราก็เลยคุยกันว่า เราจะทำยังไงดีให้ในช่วง HBLC ที่ ครูอยู่ที่หนึ่งเด็กอยู่ที่หนึ่งแล้วเรามีช่องทางในการมองเห็นการเรียนรู้ของเด็กมากที่สุด ทีมที่เป็นพี่ๆช่วงชั้นก็เลยมองกันว่าเราต้องหาเครื่องมือนะ ที่จะช่วยให้เรามองเห็นการเรียนรู้ของเด็ก เด็กเห็นการเรียนรู้ของเพื่อน และครูกับเด็กเห็นการรู้ซึ่งกันและกัน เราก็เลยมองว่าต้องมีที่ที่หนึ่งละ ที่เราจะต้องเก็บสะสมสิ่งที่เด็กทำในห้องเรียนเนี่ย ให้ขยายกว้างและ ทำให้คนเห็นได้มากขึ้น เราก็เลยตั้งอันขึ้นมาโดยที่คุณครูก็ใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Google Sites นะคะ ซึ่งเรามองเห็นว่าการที่คุณครูเปิดหอบันดาลใจที่เรียก ที่เรียกว่า เราเป็นที่ที่เก็บข้อมูลที่เป็น documentary ของเด็กนะคะ โดยที่เราจะมีการตั้งห้องต่างๆ ที่เป็นโครงสร้าง ตามวิชาที่เราเปิดใน HBLC ก็คือห้องวิจัย ห้องความดี ห้องแสนภาษา ห้องบ้านเรา ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีงานที่เด็กทำส่งในห้องของตัวเองเนี่ย เอามาใส่ โดยที่จะมีผลงานของเด็กแต่ละคนเนี่ย เรียงไปให้เห็นเลยว่าเด็กคนนี้ในห้องวิจัย เขามีผลงานอะไรบ้างตั้งแต่ต้นจนจบ เด็กที่อยู่ในห้องแสนภาษา มีงานอะไรบ้างที่อยู่ในห้องแสนภาษา ไล่ไป แล้วเด็ก ก็สามารถที่จะเห็นงานของตัวเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเพื่อนก็สามารถเปิดดูงานของเพื่อน แล้วคุณครูก็สามารถที่จะเปิดดูงานของเด็กๆได้ด้วย แล้วเราก็จะมีการจัดช่วงเวลาของ HBLC นะคะ ให้เด็กๆได้มีช่วงเวลาในการชมหอบันดาลใจด้วยค่ะ เดี๋ยว สักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยๆดูภาพตัวอย่าง คุณครูจะมีสไลด์ที่เป็นห้องวิจัยมาให้ชมค่ะ
อันนี้นะคะ ก็ทุกคนเนี่ยนะคะก็จริงๆไม่ถนัดเลยกับการนั่งและการปิดแมส รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย ค่ะในหอบันดาลใจนะคะอันนี้เราเรียกว่าเฟสหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะมีเฟสสองนะคะในเฟสแรกเนี่ยเราจะมีชื่อห้องใหญ่ๆอยู่สามห้อง ห้องแรกเราจะชื่อว่านิเทศประวัติ ชื่อก็บอกว่านิเทศประวัติประวัติใครประวัติของนักเรียน ห้องที่สองจะมีชื่อนิทัศน์บันดาล นิทัศน์บันดาลก็คือ เราจะเก็บในเรื่องของตัวอย่างดีๆตัวอย่างที่
นั่งนี่นั่งนี่
น่าสนใจเกิดแรงบันดาลใจให้ทั้งครูแล้วก็เด็กเราก็จะเก็บไปไว้ในส่วนนั้น มีห้องที่สามห้องใหม่ ห้องของครูชื่อว่าสถานวิจัย ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับการเก็บรวบรวมงานวิจัยของคุณครูในครั้งนี้แหละ จะเป็นเฟสที่สองนะคะ เสร็จแล้วในหอบันดาลใจเนี่ยเป้าหมายของเราอย่างที่ครูโอ่งบอกไว้แล้วเนาะ แล้วก็จากข้อเสียต่างๆที่เราได้ฟังจากครูอนุบาลครูช่วงชั้นหนึ่งครูช่วงชั้นสองว่าบางครั้งเราเห็นเด็กเนี่ย น้อยไปนิดนึง เราต้องการดวงตาดวงที่สาม แต่จะมาติดตรงหน้าผากมันก็ไม่ได้นะ เราก็เลยต้องสร้างพื้นที่ขึ้นมาพื้นที่หนึ่งก็คือหอบันดาลใจนี้แหละโหตอนนี้อยากให้ทุกคนนะคะ ลองอ่านค่ะ กว่าจะได้มานะคะ อาทิตย์หนึ่งค่ะ นะคะ ลองค่อยๆเราต้องการที่จะให้เด็กเนี่ยพอเปิดหน้านี้มา มันจะต้องแตกต่างจาก Facebook Instagram เขาจะต้องดึงพลังดึงสติของตัวเอง ก่อนที่จะเยื้อนย่างเอากายและจิตของตัวเองเนี่ยเข้าไปที่หอแห่งนี้นะคะ เสียงก็ไม่เพราะจะอ่านให้ฟังก็คงไม่ดีนะคะลองอ่านดูนะคะ คิดถึงห้องฝั่งนู้นมั่งจังเลยอะ อยู่ดีไหมอะคนฝั่งนู้นโบกมือหาเรามั่งสิ ได้ยินเสียงเราไหมอะคุณหนึ่ง คุณหนึ่งอยู่ไหนอะห้องไหนอะห้องคุณหนึ่งอะ
ห้องที่ติดเราค่ะ
อ่า <laughs> มาแล้วห้องพี่หนึ่งโอเคดีใจจังเลยมีเพื่อน ค่ะ แค่นั้นไม่พอเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะก้าวไปจิตเราต้องบริสุทธิ์ จิตเราต้องเป็นจิตของผู้ให้จิตที่เราจะไปหาแง่มุมดีๆเพื่อเอามาพัฒนาตนนะคะ ก่อนเข้าไป ต้องมีการ mindset เล็กน้อย คาถาเขาเรียกว่า
คำถามสู่ค่ะ
คำถามสู่คาถา คำแนะนำในการพาลูกชมหอบันดาลใจจะเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ มีสติละ ต้องมีคาถา เจริญสติเข้าไปด้วยนะคะอันนี้ก็ <laughs> อีกหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป จากนี้นะคะเราก็จะเริ่มเข้าสู่ห้องนิเทศประวัติ อ่าอันนี้เราอยากจะเชิญเชิญน้องๆแล้ว เห็นน้องเด็กคนนี้ชื่อน้องลาน่าน่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะครูโอ่ง
น้องลาน่าอยู่สองทับสาม
อันนี้ ปสองเนาะ
ถ้าคนที่อยู่ปสองก็จะรู้ว่าน้องลาน่าเขาเป็นคนที่ชอบอะไร
ค่ะ
น้องลาน่าเขาจะเปิดด้วยงานของเขาที่ เขาจะบอกว่า งานของเขา คุณครูจะเริ่มเป็นแผนที่ บอกว่าในครอบครัวเขาเนี่ยมักจะชอบทำอะไรกันเพื่อที่จะค้นหาความชอบความถนัดหรือว่าสิ่งที่เขาทำเป็นประจำ และเมื่อเขา ได้ค้นหาความชอบความถนัดของเขาแล้วเนี่ย เขาก็ลองตั้งสมมติฐานเล็กๆที่เขาสงสัยในเรื่องรอบตัว เพื่อเป็นการสร้างทักษะกระบวนการวิจัยเล็กๆว่าถ้าเขาคิดว่าเขาจะพ่นสีบนเปลือกไข่มันทำได้จริงๆไหมนะเพราะเขาอยากทำไข่อีสเตอร์ แล้วเขาก็เริ่มด้วยการที่เขาจะสืบค้นว่า จะใช้สีอะไรหรอในการมาพ่นโดยที่จะไม่เอาสีจากวัสดุสังเคราะห์ เขาต้องหาว่าวัสดุธรรมชาติสีอะไรบ้างที่เอามาพ่นได้ แล้วก็ค้นหาวิธีที่จะทำไข่อีสเตอร์ โดยที่ เขาก็ค้นพบว่าการที่จะทำสีย้อมทำยังไงต้องเติมสารอะไร แล้วเขาทดลองวัสดุที่แตกต่าง ตั้งแต่ไข่ไก่ไข่เป็ด แล้วก็ย้อมสีที่แตกต่างกันเช่นขมิ้นผงบีทรูท ชาก้านชามั้งคะกาแฟกับชาอ่า แล้วเขาก็สรุปได้ว่าการที่เขาจะทำไข่อีสเตอร์ได้เขาต้องค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วค้นพบว่า สีธรรมชาติเนี่ย ได้มาจากดอกไม้หรือผลไม้หรือผักก็ได้ แล้วค้นพบได้ว่าต้องใช้ไข่ต้มเดียวไข่ดิบ เขาก็เลยพิสูจน์การทดลองด้วยการใช้ ผงกาแฟผงชาละลายน้ำแล้วนำไข่เป็ดต้มแช่ไว้ ปรากฏว่าเขาค้นพบว่าเปลือกไข่จากสีขาวกลายเป็นสีน้ำตาลอ่อนได้ หลังจากนั้นเขาก็ต่อยอดงานวิจัยในการที่จะทำเสื้อตุ๊กตาโดยการย้อมต่ออีก ซึ่งเมื่อเขาทำเสร็จหมดแล้วในห้องวิจัยเนี่ยเขาก็จะมองตัวตนของเขาว่าเขา มีความรู้สึกอย่างไรเรียนรู้อะไรพัฒนาตัวเองอย่างไร ในเรื่องของการทำงานวิจัยบ้าง ซึ่ง ความสุขของเขาก็คือเขารู้สึกสนุกที่เขาได้ ค้นหาค้นพบตั้งแต่ขั้นของการเลือกวัตถุดิบในการทดลองเลย แล้วเขาคิดว่าเขาได้เรียนรู้คือ เขาทำงานวิจัยกับครอบครัวเนี่ย กับคนเขารักเขาคิดว่ามีคุณค่ามาก แล้วเขาได้พัฒนาตัวเองในการที่เขาได้ฝึกหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตด้วย
พอมาถึงตรงนี้เรายังย้อนกลับไปก่อนเราย้อนกลับไปก่อน เราต้องถามครูด้วยเพราะเรารู้สึกว่าคุณครูทุกท่านเนี่ยเริ่มจะง่วงแล้วนะคะ หลังจากดูน้องลาน่ามา รู้จักน้องลาน่าจากตรงเนี้ย รู้จักอะไรบ้าง เห็นอะไรในตัวน้องลาน่าบ้าง อืมถ้าท่านไม่ยกมือเราจะเรียกชื่อค่ะ เราอยากสร้างการมีส่วนร่วมเพราะเราเหงาอยู่บนเวทีสองคน คุยกันทุกวันอยู่บ้านเราก็คุยกันสองคน ครูเต่าครูเต่าเห็นอะไรของน้องลาน่ามั้งไหมคะ คือบางครั้งเราต้องยอมรับว่าเราไม่รู้จักเนาะแต่บางทีเราไปดูงานเขาเนี่ยเราจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง เห็นอะไรในตัวน้องลาน่าที่
อ่า ฮัลโหลค่ะอ่าเดี๋ยวช่วยพี่ยุ้ยทำมาหากินนะคะ
เยี่ยมค่ะเลิศค่ะลูก
ก็ ก็คือเท่าที่เห็นน้องลาน่าก็คือเห็นกระบวนการการเรียนรู้ที่เขา เอ่อไปตามลำดับ ของของกระบวนการวิจัยก็คือเขาได้แบบ ค้นหาตัวเองแล้วก็ นำสิ่งที่ชื่นชอบที่เขาสนใจนะคะก็คือ เอ่อ บนหอนิทรรศการเนี้ยก็คือให้เห็นลำดับของกระบวนการการเรียนรู้ของเขาอย่างเป็นลำดับนะคะ
อืมก็เห็นกระบวนการเรียนรู้ของน้องลาน่าอย่างเป็นลำดับนะคะแล้วครูดาวล่ะคะ เห็นอะไรรู้จักน้อง
กันหน่อยค่ะ
ลาน่าโหยกมือกันพรึบเลย ค่ะ
ก็ เห็นว่าเขาพอเขาใช้ความชอบความสนใจค่ะ เห็นว่าเขาพยายามใช้ตัวทักษะกระบวนการ ของความเป็นวิทยาศาสตร์ กระบวนการวิจัยในการค้นพบบางอย่างที่เขาพบมา แล้วเขาก็ รู้สึก เขาเขียนของการค้นพบของเขาได้ชัดนะคะ แล้วก็พยายามจะเอาไอ้สิ่งที่มันค้นพบอันเนี้ยไปต่อยอดต่อ อืม แล้วก็ดูเขาก็มีความสุขกับการทำอันนี้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวครูองค์จะถามคุณครูของน้องลาน่านะคะ
ครูดาวนี้ไปนี่ครูดาวเนี่ยไปได้ถึงว่ารู้ด้วยน้องว่าน้องลาน่ามีความสุขอืมไม่รู้รู้ได้ไง
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอเชิญคุณครูของน้องลาน่าหน่อยนะคะว่าเห็นน้องลาน่าในช่วง HBLC ยังไงบ้าง
ก็เป็นครูวิจัยของห้องสองทับสามเนาะคุณเอก็สอนลาน่ามา โดยเขาเริ่มจาก สังเกตสิ่งเล็กๆ เปลือกไข่ที่เห็นทุกๆวันเนาะว่าจากการแบบทำอาหารของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มเปิดจากตรงนั้นว่านอกจากเปลือกไข่อันนั้น ไปผนวกกับ ห้องเรียนแสนภาษาของครูท็อปก็เลยแบบเออทำไงดีให้เปลือกไข่ที่มันดูไร้ค่าอันเนี้ย มาเชื่อมให้มันมีสีสันสวยงาม โอ๊ยตื่นเต้นมากเลย
น้องลาน่าตื่นเต้นหรือหนูตื่นเต้นลูก
ก็ เนตื่นเต้นมากค่ะ ก็เห็นว่าเนี่ยจากสิ่งเล็กๆ จากความสนใจเล็กๆของเขาจากการสังเกต คือทีม วิจัยตอน HBLC นี่ทำงานหนักมาก พยายามแบบหาแรงกระตุ้นอะไรเล็กๆ ให้จากจุดเล็กๆนี่แหละ ให้เขาลองสังเกตเห็น เลยทำให้ลาน่าเนี่ยค่อยๆ มองจากจุดเล็กๆ อันนั้น ต่อยอด ผ่านกระบวนการที่ครูอินพุตสอดสอดแทรกไปให้ ไล่ไล่ลำดับค่อยๆต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนเขาสามารถสรุปงานวิจัยของเขา แล้วก็ต่อยอดงานวิจัยของตัวเองได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับตัวพี่เองนะพี่ไม่ได้สอนลาน่าเนาะแต่สิ่งที่มองเห็นเนี่ยมากกว่าที่พี่ได้รู้จักลาน่านะคือพี่ได้เห็นว่า ครูเนี่ยถึงแม้เขาจะบอกว่าโหพี่วิจัยในเด็กมันยากจังเลยหนูจะพาไปแบ่งไงดีนะแต่ในสุดท้ายอ่ะ ก็ยังมีกระบวนการมีขั้นตอนที่จะนำพาเด็กเข้าไปสู่เรื่องที่ตนเองสนใจแล้วก็สามารถที่จะพาให้เด็กตั้งสมมุติฐานกับสิ่งที่รอบตัวแล้วก็มาประยุกต์ใช้ได้มันก็เลยทำให้พี่เห็นว่าครูก็มีกระบวนการและต้องการมีการจัดวางอย่างที่เป็นระเบียบเช่นเดียวกัน ทีนี้พอในหอบันดาลใจเนี่ยตอนแรกนะพี่เกรงใจน้องๆมากเลยอ่ะเพราะน้องๆเนี่ยจะต้องเตรียมสอนเนี่ยจะต้อง เตรียมสื่ออ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็มาแล้ว น้องๆค่ะช่วยลงหอบันดาลใจพี่สักชิ้นนะคะลูกชิ้นไหนก็ได้นะคะอ่าน้องก็ ก็ได้ เออก็เกรงใจเนาะแต่ก็คืออยากจะบอกว่าหอบันดาลใจเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ documentation นะ มันเป็นเป็นเรื่องราวการบอกเล่าเรื่องราวการเดินทางของเด็กคนหนึ่ง ที่จะทำให้เราเห็นว่าเด็กคนนี้เขาเติบโตไปอย่างไรบ้างจากขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สาม มันก็เลยทำให้พอเราเห็นการเติบโตปุ๊บสิ่งเนี้ย มันคือดวงตาขั้นที่สามของเราแล้ว เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราเห็นเด็กชัดเจนขึ้น มันจะมีนอกจากเราจะเห็นการเติบโตของเด็กแล้วนะ เรายังสามารถ formative เด็กได้ด้วย บางทีพอเด็กเยอะๆห้องซูมมันดูได้ไม่ชัดใช่ไหมมันดูได้เฉพาะหน้าจอ บางคนปิดกล้องไปเราก็ไม่รู้ละกระบวนการขั้นตอนบางอย่างเราก็ไม่เห็นละ แต่พอเรามาดูตรงเนี้ยดูงานที่เขาอ่านงานอ่านผลงานของเด็กเนี่ยทำให้เราได้รู้ชัดมากขึ้นมีครูท่านหนึ่งสะท้อนพี่ว่าพี่หนูกลับไปดูผลงานในหอบันดาลใจ หนูคิดว่า หนูมีปัญหาแล้วล่ะ ปัญหาของหนูคืออะไรลูกสงสัยหนูจะปล่อยโจทย์ไม่ดีพอ เด็กทำงานผิดคนเดียวเนี่ยไม่แปลก แต่ถ้าผิดเกินห้าคนเนี่ยหนูปล่อยโจทย์ยังไงนะพี่บอกเอ้า มันก็เลยทำให้บอกเฮ้ย หอบันดาลใจเนี่ยนอกจาก formative เด็กแล้วเนี่ย ตัวครูได้ย้อนกลับมาดูด้วยนะ ว่าเอ้ยแผนหรือโจทย์ของเราอะมีข้อบกพร่องตรงไหน อันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วมากไปกว่านั้น ที่เรากำลังทำหลังสุดคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หาดีให้เจอ เราจะเข้าไปหาอะไรไม่รู้แหละแต่โจทย์คือหาดี หาของดีในนั้น แล้วหยิบของดีในนั้นเนี่ย มาชื่นชมขอบคุณให้กำลังใจ แล้วก็เอามาพัฒนาต่อยอดเป็นงานของเราเอง มันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล ถ้าเรา ร่วมแรงร่วมใจและ ร่วมทำไปด้วยกันนะคะ ค่ะ อันนี้ สรุปให้สั้นๆ
ที่น้องๆก็แลกเปลี่ยนมาแล้วว่าการที่เรามีเครื่องมือในการมองเห็นการเรียนรู้ของเด็กเนี่ย อันแรกเลยก็คือว่า ครูมองเห็นความก้าวหน้าของเด็กในการเรียนรู้ เด็กเห็นความก้าวหน้าของตัวเอง เมื่อเด็กเห็นงานของตัวเองแล้วเนี่ย บางครั้งเด็กมองเห็นการเดินทางของแผน ที่เขา ที่คุณครูสร้างเนี่ยเด็กมองเห็นเลยว่าครูสร้างแผนมายังไงนะครูต้องการอินพุตอะไรให้เขานะ และสุดท้ายเด็กจะมองการรู้ออกเลยเด็กจะเกิดเป็น self-directed learning เลยอันนี้คือสิ่งที่เรามองว่า คุณค่าของการมองเห็นเด็ก อันนี้คือเป้าหมายที่เราต้องการสร้างหอบันดาลใจขึ้นมานะคะว่าเราต้องการที่จะไม่พัฒนาแค่ตัวเด็กเท่านั้นเราต้องการพัฒนาตัวครูด้วยให้เกิดการเรียนรู้การเรียนรู้ของตัวเองและการเรียนรู้ของเด็ก ซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายร่วมที่เราอยากทำหอบันดาลใจขึ้นมาค่ะ
สำหรับหอบันดาลใจนะคะก็ที่น้องๆทราบเนาะก็ยังไม่เป็นเฟสแรกเดี๋ยวเฟสที่สองนะคะก็จะเริ่มก็จะพยายามทำให้ง่ายขึ้นมีความสวยงามแล้วก็ตอบโจทย์ได้มากขึ้นซึ่งเราก็จะได้พบเจอกับเฟสสองเนี่ยประมาณ เอ่อ กลางจิตตะเนาะต้องหันไปหาผู้ช่วยใช่ไหมคะใช่นะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็อยากให้น้องๆนะคะ เข้าไปเยี่ยมชมกันเยอะๆ เข้าไปให้กำลังใจลูกๆเราเขาจะได้มีขวัญและกำลังใจในการทำงานนะคะเสร็จแล้วพี่สองคนเนี่ยหมดเวลาแล้วสัญญาระฆังบอกแต่บังเอิญมีภารกิจต่อคือ ตั้งแต่ช่วงเช้ามานะคะอนุบาล
ช่องหนึ่ง
ก็จะเป็นบล็อก เพลินบ็อกซ์เพลินใช่ไหมคะเออเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อเขา แล้วต่อมาก็จะเป็นของครูท็อปกับครูต้องก็จะเป็นเรื่องของศิลปะจากธรรมชาติ
ศิลปะจากธรรมชาติ
แล้วก็เส้นทางของผู้ให้ช่วงชั้นสอง เราก็อยากรู้ว่า ผู้ร่วมฟังในครั้งนี้อยากจะซักถาม หรืออยากจะมีข้อเสนอแนะ หรืออยากจะเพิ่มเติมเพื่อประเด็นการเรียนรู้ของเราในช่วงเช้าเนี่ยค่ะ ช่วงแรกๆเลยเนี่ย อยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยนกับพวกเราบ้างไหมคะ ห้องที่อยู่ทางด้านนู้นก็สามารถที่จะร่วมแลกเปลี่ยนได้นะคะ มีข้อคำถามอยากจะซักถาม จากครูอนุบาลครูประถมช่วงชั้นหนึ่งหรือช่วงชั้นสองมีไหมคะ หรือเป็นข้อแนะนำก็ได้นะคะเราอยากได้ยินเสียงพวกท่านค่ะ
ยกมือเปิดไมค์ได้เลยนะคะห้องส่งต่างๆ
อ่าห้องแรกครูหนึ่งห้องครูหนึ่งใช่ไหมนั่น
ช่องคุณหนึ่ง
อ๋อค่ะ
Hello, can you hear now?
โอเค teacher
Okay, so uh, I would like to say, like, though it was a very first time for everybody, for our school, for H B L C, right? So everybody was like a bit of nervous and everybody was not sure uh, how it will be, but I feel like it was better than expectation. All teachers, they have known a lot, uh, even though it was for a short time, so still we are able to know the students and we learn a lot of new things. So even from our K M today, so we are able to use and apply whatever we have learned. So in a way, it is really helpful, and we can, we, we can, we are really well prepared for if we have a second wave or another chance, we will be better prepared for it. Thank you.
ครูปอนครูปอนจะมา translate ให้เจ้ไหมจ๊ะ ให้พี่หน่อยสิคะน้องปอนค่ะ ค่ะ teacher ว่าอะไรนะ ฟังไม่ทันหรอก
อ่าขอโทษทีค่ะ หนูก็ อ่าจริงๆก็คือแค่ ชื่นชมกระบวนการนะคะว่าอ่าเราก็ได้เรียนรู้มากเกี่ยวกับเรื่อง เอช บี แอล ซี ทำให้เราเห็นการพัฒนาการของเด็ก แล้วก็การผู้ให้ของเด็กประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะว่ายาวเหมือนกัน
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ เราก็คงจะต้องขอจบในช่วงนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะส่งต่อให้กับพิธีกรนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ย ก็เลยเวลาของพี่แล้ว แต่พี่มีข้อดีนะ คือพี่ได้ทดลองว่าระบบของเราใช้ได้หรือเปล่า แอบนะคะ
ขอบคุณครูยุ้ยกับครูโอ่งมากๆเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ